สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชเครือข่ายภาคเหนือค่ะโครงการที่ได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากฝ่าย เน็คเทค สวทชเครือข่ายภาคเหนืออีกหนึ่งโครงการก็คือโครงการพัฒนาโปรแกรมสำหรับออกแบบเครื่องประดับและควบคุมเครื่องกัดขนาดเล็กค่ะโดยอาจารย์เผ่าพิญโยฉิมพเนานะคะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาวิทยาเขตภาคพายัพค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับผม
อาจารย์คะโครงการนี้มีที่มาอย่างไรบ้างคะ
ก็โครงการนี้นะครับเริ่มต้นจากที่เราได้สัมภาษณ์นักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างประเทศเนี่ยปรากฏว่าเขามีความต้องการที่จะซื้อเครื่องประดับประเภทแหวนกับตุ้มหูเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเรามีปัญหาว่าผู้ประกอบการของเราที่อยู่ด้านถนนวัวลายเนี่ยไม่มีความถนัดในการทำผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนะครับ เราก็เลยทำการเสนองานวิจัยชิ้นนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะเอาเทคโนโลยีของคอมพิวเตอร์นะครับกับเทคโนโลยีเรื่องของ ซี เอ็น ซี เนี่ยซึ่งปัจจุบันมีราคาถูกมากแล้วเนี่ยเข้ามาใช้ให้กับผู้ประกอบการได้มีความสามารถในการผลิตสินค้าดังกล่าวให้กับนักท่องเที่ยวได้ครับผมก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะ และผู้ที่พัฒนาโปรแกรมนี้นะคะก็คืออาจารย์ภานุเดชทิพย์อักษรค่ะอาจารย์คะหลักการทำงานของโปรแกรมนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ฮะโปรแกรมนี้นะครับจะมีฐานข้อมูลเครื่องประดับอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะฮะ ผู้ที่ ต้องการสินค้าหรือว่าลูกค้าเนี่ยนะครับเขาจะทำการเลือกเครื่องประดับ เสร็จแล้วก็จากคอมพิวเตอร์เนี่ยจะสั่งให้ ซี เอ็น ซี กัดเครื่องประดับออกมาเป็นชิ้นงานนะครับ
ขอขอบคุณอาจารย์เผ่าพิญโยฉิมพเนาและอาจารย์ภานุเดชทิพย์อักษรจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาวิทยาเขตภาคพายัพค่ะและกลับมาพบกันใหม่กับรายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชเครือข่ายภาคเหนือได้ในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ